วิธีรีเซ็ตใจมีอะไรบ้างมาฟังกันค่ะ 20 ข้อแรกเลยนะคะ ข้อ 1 ปล่อยเลยแต่ไม่ปล่อยวาง ข้อ 2 ไม่ให้ค่า ข้อ 3 เงียบให้เป็น ข้อ 4 ตัดสินใจให้เร็ว ข้อ 5 เลี่ยงคนที่ toxic นะคะ ส่วนข้อ 6 ก็คือเลิกทำให้คนที่เขาว่าเราไม่ดี ให้เขากลับความคิดมาว่าเราดี ข้อ 7 เขียนปัญหาลงในกระดาษแล้วก็ฉีกทิ้งนะคะ เท่ากับลบความทรงจำ ข้อ 8 จะทำยังไงก็คือไปที่โล่งๆ มองต้นไม้ใบหญ้าให้มีความสุขกายสบายใจค่ะ ข้อ 9 จัดห้องใหม่เพื่อที่จะรีเซ็ตสิ่งต่างๆออกจากสมองเรานะคะ ข้อ 10 โฟกัสจุดต่างๆใหม่ ไม่ว่าจุดเล็กๆนะคะ ให้โฟกัสไปเลย ข้อ 11 หายใจเข้ารับพลังบวก หายใจออกก็คือปล่อยพลังงานลบ ข้อ 12 อย่าเก็บอดีตค่ะ เก็บแล้วมันเจ็บปวด ข้อที่ 13 กดบล็อก หรือว่าเลิกติดตามคนที่ toxic หรือว่าสิ่งที่ไม่ดี 14 หัวเราะให้เป็นนะคะ หัวเราะกับตัวเองก็ได้ กับสิ่งรอบตัวก็ได้ 15 เลิกคุยกับคนที่เอาแต่ใจตัวเอง แล้วก็เอาความคิดของตัวเองเป็นใหญ่ค่ะ 16 หยุดใช้พลังงานจากตัวเราเนี่ยไปกับสิ่งที่ไม่มีประโยชน์หรือว่าไร้ประโยชน์นะคะ 17 ข้อนี้ก็สำคัญเหมือนกัน เลิกที่จะเอานิ้วเนี่ยไปเลื่อนฟีดไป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 นะคะ ก็คือให้หยุดทำแล้วก็ไปโฟกัสในสิ่งที่มีประโยชน์ค่ะ ข้อ 18 กอดคนที่เรารักเพื่อเพิ่มพลัง แต่ถ้าไม่มีใครจริงๆ ให้กอดตัวเองให้เป็นนะคะ เพราะตัวเราเท่านั้นค่ะที่จะอบอุ่น 19 รู้จักขอบคุณสิ่งเล็กๆรอบตัวเราให้เป็น 20 ข้อสุดท้าย อนุญาตให้ตัวเองมีความสุขนะคะ อย่าบั่นทอนกับเรื่องความทุกข์จะใหญ่จะเล็กนะคะ ปล่อยวางเอาออกจากใจให้ได้ แล้วค่อยแก้ปัญหาทีละจุดทีละเล็กทีละน้อยนะคะ จะทำให้เราเนี่ยมีความสุขมากขึ้น แล้วก็จะมีสติในการคิดหรือว่าแก้ปัญหาได้ดีขึ้นค่ะ ที่สำคัญพี่โรสฝากเอาไว้ว่า เราควรเตือนตัวเราว่าตัวเราควรจะมีความสุขมากกว่าความทุกข์นะคะ ใครดูคลิปนี้จบฝากกดติดตามพี่โรส Healthy Life แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ